วันที่ 9 มิถุนายน 2489 เวลาประมาณตี 5 สมเด็จพระราชชนนีทรงตื่นบรรทมแล้วเสด็จเข้าไปปลุกในหลวงอนันต์ที่ห้องนอน เสด็จผ่านห้องแต่งพระองค์ เพื่อถวายน้ำระหู มหาดเล็กสองคนช่วยกันยกถาดตามเสด็จ หลังจากนั้นในหลวงอนันต์ทรงบรรทมต่อ พระราชชนนีกลับไปบรรทมต่อเช่นกันที่ห้องของพระองค์เอง มหาดเล็กกลับลงชั้นล่าง ซึ่งในเหตุการณ์ต่อไป เวลาประมาณ 6:20 น.บุตรปัทมสริน มหาดเล็กห้องพระบรรทมของในหลวงอนันต์ มาเข้าเวรเพื่อถวายงาน ที่พระที่นั่งบรมพิมาน ซึ่งเป็นที่ประทับของในหลวงอนันต์ เวลาประมาณ 7-8 นาฬิกา มหาดเล็กขึ้นไปบนพระที่เพื่อเตรียมจัดโต๊ะเสวย ซึ่งในเหตุการณ์ถัดไป เวลาประมาณ 7 นาฬิกาเศษ นายบุตรปัทมสริน เริ่มเวรมหาดเล็กประจำห้องพระบรรทม ของในหลวงอนันต์ ยกแก้วน้ำส้มคั้นมาเตรียมถวาย โดยนั่งรออยู่ที่หน้าห้องแต่งพระองค์ ลำดับเหตุการณ์ถัดไป เวลาประมาณ 8 นาฬิกาเศษ ในหลวงอนันต์ตื่นบรรทม เข้าห้องสงฆ์และออกจากห้องสงฆ์ผ่านห้องแต่งพระองค์ กลับไปยังห้องนอน นายบุตรยกน้ำส้มคั้นตามเข้าไปในห้องนอนเพื่อถวาย ในหลวงทรงโบกพระหัตถ์ไม่ต้องการ แล้วเสด็จขึ้นแท่นบรรทม นายบุตร จึงวางน้ำส้มไว้ที่ธรณีประตู แล้วกลับมานั่งที่เดิม ครั้นในเวลาต่อมา เวลา 8:55 น.นายชิดสิงหเสนี ขึ้นไปบนพระที่นั่ง เพื่อวัดขนาดดวงพระตรา เพื่อเอาไปให้ช่างทำหีบดวงพระตรา นายชิดกับบุตร นั่งคอยอยู่หน้าห้องแต่งพระองค์ ในเวลาต่อมาเวลา 9 นาฬิกา พระพี่เลี้ยงเนื่องจินตดุล ขึ้นไปบนพระที่นั่ง เข้าเฝ้าพระราชชนนี แล้วไปจัดห้อง และเก็บฟิล์มหนังในห้องสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสวยพระกยาหารเช้าพระองค์เดียว ณ มุขพระที่นั่งด้านหน้า มีมหาดเล็กรับใช้ 2-3 คน เสด็จออกจากโต๊ะเสวยไปทางห้องพระบรรทม ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พบชิดสิงหเสนี บุตรปัทมสริน ที่หน้าห้องแต่งพระองค์ ทรงถวายพระอาการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จกลับห้องของพระองค์ ในเวลาประมาณ 9:20 น.เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ภายในห้องพระบรรทมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชิดสะดุ้งอยู่ มองหน้าในบุตร และคิดหาที่มาของเสียงปืนอยู่ประมาณ2 นาที จึงเข้าไปในห้องพระบรรทม พบว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บรรทมหลับอยู่เป็นปกติ แต่ปรากฏว่ามีพระโลหิตไหลเปื้อนพระศอ และพระอังสะ หรือไหล่ด้านซ้าย จึงวิ่งไปที่ห้องบรรทมของพระราชชนนี แล้วกราบทูลว่า ในหลวงยิงพระองค์ พระราชชนนีตกพระทัย และทรงร้องขึ้นได้เพียงคำเดียว แล้วรีบวิ่งไปที่ห้องพระบรรทมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทันที นายชิด คุณพระพี่เลี้ยงเนื่อง พระเจ้าน้องยาเธอ และนางสาวจรูญได้วิ่งตามเสด็จพระราชชนนีไปติดๆ เมื่อไปถึงห้องพระบรรทมนั้น ปรากฏว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตเสียแล้ว ในลักษณะของคนที่นอนหลับแบบธรรมดา มีผ้าคลุมพระองค์ตั้งแต่ข้อพระบาทจนถึงพระอุระ ที่พระบรมศพมีบาดแผลกลางหน้าผาก บริเวณระหว่างคิ้ว ข้างพระศพ บริเวณข้อพระกรซ้าย มีปืนพกของกองทัพบกสหรัฐ ผลิตโดยบริษัทโคล ขนาดกระสุน 11 มม. ซึ่งนายฉันหุ้มแพร มหาดเล็กเป็นผู้ทูลเกล้าถวาย วางอยู่ในลักษณะชิดข้อศอก ด้ามปืนหันออกจากตัว ปากกระบอกชี้ไปที่ปลายพระแท่นพระบรรทม พระราชชนนีได้โถมพระองค์เข้ากอดพระบรมศพของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนพระเจ้าน้องยาเธอ ต้องพยุงสมเด็จพระราชชนนีไปประทับที่พระเก้าอี้ ปลายพระแท่นพระบรรทม จากนั้นสมเด็จพระราชชนนี จึงมีรับสั่งให้ตามพันตรี นายแพทย์หลวงนิต เวชวิสิทธิ์ หรือนิตเปาเวช แพทย์ประจำพระองค์ มาตรวจพระอาการของในหลวง ส่วนพระพี่เลี้ยงเนื่อง ได้จับพระชีพจรของในหลวง ที่ข้อพระหัตถ์ซ้าย พบว่า พระชีพจรเต้นอยู่เล็กน้อย แล้วหยุด พระวรกายยังอุ่นอยู่ จึงเอาผ้าคลุมพระองค์มาซับบริเวณปากแผล และปืนกระบอกที่คาดว่าเป็นเหตุทำให้ในหลวงสวรรคต ไปให้บุตรเก็บพระแสงปืนไว้ที่ลิ้นชักพระภูษา เหตุการณ์ช่วงนี้ได้ก่อปัญหาในการพิสูจน์หลักฐาน ในเวลาต่อมา เมื่อมีการจัดตั้ง ศาลกลางเมือง เพื่อสอบสวนกรณีสวรรคต เวลาประมาณ 10 นาฬิกา หลวงนิตเวชวิสิทธิ์ ได้มาถึงสถานที่เกิดเหตุ และตรวจพระอาการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พบว่าพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จสวรรคตแล้ว โดยบริเวณปากแผลมีผ้าพันแผลพันอยู่ เมื่อแกะผ้าพันแผลออกไม่พบร่องรอยเขม่าวดินปืน ในช่วงเวลาเดียวกัน พระยาเทวาธิราช หรือหม่อมราชวงศ์เทวาธิราช ป.มาลกุล สมุหพระราชพิธีได้เดินทางไปที่ทำเนียบท่าช้าง ที่พักของนายปรีดีพนมยงค์ นายกรัฐมนตรี เพื่อแจ้งข่าวการสวรรคต ขณะนั้นปรีดีประชุมกับ หลวงชเวงศักดิ์สงคราม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีพลตำรวจเอกพระรามอินทรา หรือ ด้วงจุไลยานนท์ อธิบดีกรมตำรวจ และ หลวงสำริด สุขุมวาท หรือสำริดสุขุมวาท ผู้บังคับการตำรวจสันติบาล ประมาณเวลา 11 นาฬิกา นายปรีดีมาถึงพระที่นั่งบรมพิมาน และสั่งให้พระยาชาติเดชอุดม หรือหม่อมราชวงศ์โป๊ะมาลากุล อัญเชิญพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ และเชิญคณะรัฐมนตรี มาประชุมเกี่ยวกับเรื่องการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ประชุมสรุปว่าให้ออกแถลงการณ์แจ้งให้ประชาชนทราบว่า การเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลว่า เป็นอุบัติเหตุ แถลงการณ์ของกรมตำรวจที่ออกมาในวันนั้น ก็มีเนื้อหาในลักษณะเดียวกัน และต่อมาเวลา 21 นาฬิกา รัฐบาลเรียกประชุมรัฐสภาเป็นการด่วน เพื่อแจ้งให้สภาทราบเรื่องการสวรรคตของในหลวงอานันทมหิดล และสรรหาผู้สืบราชสมบัติ ที่ประชุมได้มีการลงมติถวายราชสมบัติให้แก่ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ขึ้นสืบราชสมบัติเป็น พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช จากนั้นนายปรีดีพนมยงค์ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี